ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปแรกมื้อนี้เนาะแอดจะลงเด่นลาวพัฒนา เอาเป็นเด่นบนไปจัก3ชุดเนาะค่ะ เอาไปเพื่อเป็นเลขแนวทางเนาะพี่น้องเอาไปเป็นแนวทาง เพราะว่า แอดกับเบิดสูตรสิเฮ็ดคือกันอยากเอามาให้พี่น้องเปรียบเทียบกัน แต่ที่แน่ๆเซียนสารคาม เข้าที่71ตรงๆเด้อพี่น้อง ค่ะตามสูตรของเรารัฐบาลไทยของเราก็3งวดติดแล้วเนาะค่ะ งวดนี้ถ้ามาเซียนสารคาม4งวดติดรัฐบาลไทยพี่น้อง ขอให้มาเด้อเพราะว่า มีแฟนคลับ FC พี่น้องตามเซียนสารคามหลายอยู่เนาะ กะ ขอให้เดินเด้อสูตรเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาไปสู่แนวทางเลยเนาะค่ะ แอดจะเอาเป็นชุดเด่นบนมาให้จัก3ชุด เป็นชุดประกบเนาะเอาเป็นเด่นมา มากระจัดคัดกระพานเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใด คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นพี่น้อง แนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะ ทุกขั้นตอนก็คือเฮาว่าไปตามสูตรเนาะค่ะ เว้าตามสูตรเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ลาวพัฒนา เด่นบนเนาะค่ะ เด่นบนเด้อค่ะ พี่น้อง นะคะ เนาะค่ะ เพื่อให้มันเห็นหัวขอนำเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เด่นบนลาวพัฒนาล่างไม่เกี่ยวล่างผิดถ้าลงล่างถือว่าผิดเนาะค่ะ หลักร้อยบวกกัน4ครั้ง หลัก10บน4ครั้งได้เท่าไหร่บวก1บวก9บวกเลยค่ะ8บวกกัน4ครั้ง8 4 32ยก2มา1บวกกัน4ครั้งได้4 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7 7บวก9ได้16ผลออกที่75บนเนาะค่ะ เข้าที่เลข7เอาสูตรซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง3มือ4มือนี่ล่ะโดนก็นี่บ่ได้มันหลุดเนาะค่ะ หลักร้อยคือ5บวกกัน4ครั้ง5 4 20คือ0 7บวกกัน4ครั้ง7 4 28ได้8บวก1คงที่ได้9 9บวก9ได้18ผลออกที่97เนาะค่ะ ค่ะงวดต่อมาเนาะค่ะ หลักร้อยคือ4บวกกัน4ครั้ง4 4 16ยก6มา9 4 36นะคะ6 6บวก6ได้12 2บวก1คงที่ได้3 3บวก9ได้12เนาะค่ะ เข้าที่62เมื่อคืนนี้ ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์แอดออก3ตัวเลยพี่น้อง162เนาะค่ะ ไปที่สูตรที่2เนาะค่ะคลิปนี้แอดจะให้มันได้3ชุดได้บ่ ค่ะ1หลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งหลัก10บน3ครั้งได้เท่าไหร่ตั้งบวก1เนาะ2บวกกัน1ครั้งได้2 3 1บวกกัน3ครั้งได้3 3บวก2ได้5ตั้ง5 5บวก1คงที่ได้6ผลออกที่75เข้าที่เลข5เนาะค่ะ ค่ะงวดต่อมาเนาะค่ะหลัก10ล่างคือ5หลัก10บนคือ7 5บวกกัน1ครั้งได้5ยกมา7 3 21 1คือ1 1บวก5ได้6ตั้ง6 6บวก1คงที่ได้7เนาะค่ะ ผลเข้าที่9 7นะคะ9 7งวดต่อมาเนาะค่ะหลักร้อยคือ9บวกกัน1ครั้งก็ได้9ยกมา หลัก10บนคือ9 9บวกกัน3ครั้ง9 3 27 7บวก9ได้16 6บวก1คงที่ได้7ผลออกที่6 2บน เข้าที่เลข6เนาะค่ะ เข้าที่เลข6งวดมืออื่นนี่นะคะงวดมืออื่นนี่ อันนี้พระท่านได้บวกเฉยอยู่เนาะค่ะ มาพีแล้วเอา หลักร้อยคือ7หลักร้อยว่าสันหลัก10ล่างคือ7บวกกัน1ครั้งก็ได้7ยก7มา6บวกกัน3ครั้ง6 3 18 8บวก7ได้15ตั้ง5 5บวก1คงที่ได้6สิมาบ่สูตรนี้เบิ่งบวกว่าท่านได้สุดตัวพี่น้องนะคะ มันล่มเนาะค่ะเน็ตบ่ปันใดมื้อนี้เน็ตบ่ดี หลักร้อยคือ1นะคะ1บวกกัน4ครั้งก็ได้4 6หลัก10บนบวกกัน4ครั้ง6 4 24 4บวก4ได้8 8บวก1ได้9 9บวก9คงที่ได้18เนาะค่ะ เทียบชนกันยัง4เนาะค่ะพี่น้อง นะคะ7 5น่าสิแม่นตัวนี้ทั้งพี่ว่าเอาทางใดก็คือเก่าล่ะค่ะเลขน้อยคู่นะคะ ได้ที่ประกบคู่ได้ที่75ประกบคู่ได้ที่79ประกบคู่ได้ที่62มื้ออื่นนี่สิมีอ้าว มันเต็มจอเนาะพี่น้องโอ้ยขอโทษขออภัยแอดขยายกว้างโพดเนาะค่ะ ประกบคู่ได้ที่57บ่ได้เหลียวเบิ่งกล่องพี่น้อง ประกบคู่ได้ที่79ประกบคู่ได้ที่62มื้ออื่นนี่จะ59 58 69 68บ่แคปเอาเด้อค่ะ ขยายกล่องเต็มบ่ได้เหลียวเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะเอาแคปเอาเด้อค่ะแคปแล้วขยายเบิ่งเอาเนาะ ค่ะไปสูตรที่2กันเลยเนาะค่ะ ไปสูตรที่2 แอดจะเอาลงแต่เป็นเด่นบนเนาะพี่น้องค่ะเด่นบน มันสิได้จักสูตรนี่พี่น้องคาดนับตัวเลขอยู่นะคะ หลักร้อยเอาบวกกันไปยังสี่เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาแคปเอานะคะ หลักร้อย1ครั้งหลัก10บน2ครั้งได้เท่าไหร่บวก5บวก5เนาะ8บวกกัน1ครั้งได้8 1บวกกัน2ครั้งได้2 2บวก8ได้10คือ0 0บวก5ได้5 5บวก5ได้10คือ0เข้าที่75เอาตะบนเด้อพี่น้องเอาตะบน ค่ะงวดต่อมานะคะ หลักร้อยคือ5หลัก10คือ7บวกเลย5บวกกัน1ครั้งได้5 7บวกกัน2ครั้ง7 2 14 4บวก5ได้9 9บวก5ได้14 4บวก5ได้9ผลออกที่9 7บน เลข4ลงไปลางเสยเนาะค่ะ งวดต่อมานะคะ หลักร้อยคือ4บวกกัน1ครั้งก็ได้4ยกมา9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 8บวก4ได้12 2บวก5ได้7 7บวก5ได้12ผลออกที่6 2บน เข้าที่เลข2เนาะค่ะ เข้าที่เลข2งวดต่อมา ยังไม่ทันได้บวกอยู่ค่ะเดี๋ยวงวดต่อมานะคะของมืออื่นนี่นะคะ หลักร้อยคือ1บวกกัน1ครั้งก็ได้1ยกมา6บวกกัน2ครั้ง6 2 12 2บวก1ได้3 3บวก5คงที่ได้8 8บวก5ได้13ได้8กับ3สูตรนี่สิมาบ่ไปดูสูตรที่2เลยค่ะ นะคะบวกกันแบบนี้หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างแล้วก็ บวกหลัก10บน ลิ้นเริ่มจะคล้องกันแล้วพี่น้องค่ะบวกเลยนะคะ2บวกกัน2ครั้ง2 2เป็น4ยกมา8 2 16 6บวก4ได้10คือ0 1บวกกัน2ครั้งได้2 2บวก5คงที่ได้7 7บวก7คงที่ได้14 4บวก1คงที่ได้5เอาตาหน่วยมันเนาะค่ะเอาตาตัวหลัง นะคะผลออกที่75นะคะ75มานำกันเลยเนาะค่ะ75ถูกเนาะค่ะ งวดต่อมานะคะ บวกกันยังสี่เลย5 2 10คือ0บวก5 2 10คือ0 0บวก0ก็ได้0นะคะ7 2 14 4บวก0ก็ได้4 4บวก5คงที่ได้9 9บวก7ได้16 6บวก1ได้7ผลออกที่97เนาะค่ะ ค่ะงวดต่อมานะคะ9บวกกัน2ครั้ง9 2 18ยกมา4บวกกัน2ครั้ง4 2 8 8บวก8ได้16ยก6มา9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 8บวก6ได้14 4บวก5ได้9ได้19ได้9โอ้ยเจแมนเนาะค่ะ9บวก7คงที่ได้16 6บวก1ได้7ผลออกที่6 2บนเข้าที่เลข6เนาะค่ะ ค่ะงวดมืออื่นนี่นะคะ7บวกกัน2ครั้ง7 2 14ยกมา4 1บวกกัน2ครั้งได้2 2บวก4ได้6ยก6มา6บวกกัน2ครั้ง6 2 12 2บวก6ได้8 8บวก5ได้13 3บวก7ได้10คือ0 0บวก1ได้1ที่นี่เนาะค่ะเทียบชนกันเบิง ประกบคู่ได้ที่7 5 5 7ชน9ก็มาที่เลข9 7ประกบคู่ได้อีกเนาะค่ะอันนี้ชน7กับมาลางเนาะเลข7ไปลางเห็นป่ะค่ะพี่น้อง ชนที่เลข7ผันไปลางซะนะคะ แต่ว่า6กับ2มาบนอยู่เข้าที่6 2มื้อนี้ชนกันอยู่ที่เลข3สิมาบนหรือลางเนาะนะคะ83 80บอ81บอนะคะ จับเบิงเด่นได้หลายสูตรใส่กันเอาเนาะค่ะพี่น้อง เอาเด่นหลายๆสูตรใส่กันเอาเด้อค่ะ มันสิเดินต่อบอแอดกะบ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ สิเดินต่อหรือสิหลุดเอาสำหรับคลิปนี้กะพี่น้องกับเปรียบเทียบตัวเลขแนวทางกันเอาเนาะมันสิเดินต่อบอ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากล พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ